สวัสดีค่ะ พามาอัปเดตบ่อแมลงที่กำลังเริ่มติดปีก แล้วก็มีปัญหาหลายๆอย่างที่นันนี่จะเจอ บ่อนี้คละไซส์อันดับแรกเลยที่เห็นได้ชัดนะคะ เนื่องจากว่านี่ไม่ได้เอารังไข่ออก แช่ไว้เลย ปล่อยให้คละไซส์เลย มา สำหรับท่านไหนที่ไม่อยากให้คละไซส์ก็คือรังไข่ออกนะคะ หนึ่งถึงสองวันเนี่ย พอเขาเริ่มฟัก วันที่สองหรือ อ่าสมมติเช้าฟัก เย็นหรือเช้าพรุ่งนี้ให้ยกรังไข่ออกนะ มันก็จะลดในเรื่องของการคละไซส์ไปได้ แต่ถ้าทำเหมือนน้านิด การคละไซส์ก็จะเจอแบบนี้นะ มีตัวเล็กตัวน้อยตัวติดปีกบ้าง แล้วก็มีนะ แล้วก็วิธีแก้ที่อันนี้จะใช้ก็คือจะเลี้ยงยาวขึ้นเอง นะ โดยปกติ ถ้าเป็นหน้าร้อน สามสิบแปด วันนี้เริ่มกันจับใช่ไหม อันนี้จะยังค่ะ โน่นแหละประมาณ สี่สิบห้า วัน สี่สิบห้า วัน ตัวจะเริ่มสวยแล้วค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยอายุประมาณ อยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า วันนะฮะ จากเกณฑ์ปกติที่แมลงเริ่มติดปีก อ่า มันก็จะมีค่าไซส์ที่แตกต่างกันอย่างชัด แต่ถ้าเราเลี้ยงยาวออกไปอีก เขาก็จะโตทันกัน แล้วก็ ระยะระหว่างไซส์ก็จะกลายเป็นกัก นะฮะ ติดปีกแล้วก็กักเนี่ย วัยประมาณเนี้ยโอเค เก็บขายได้ พ่อค้าแม่ค้าชอบนะ เนื่องจากกักมันก็จะมันๆ ไอตัวเต็มวัยมันก็ไข่เต็มที่ แค่คนเลี้ยงก็จะต้องเลี้ยงยาวขึ้นเท่านั้นเอง อ่า ทีนี้หลายๆท่านก็จะเป็นกังวล พอเริ่มเห็นแมลง เริ่มวางไข่ เกรงว่าไข่จะหมด ไข่ไม่หมดค่ะ แมลงจะวางไข่ ทยอยวาง วางทีละ ไม่เยอะ นะ วางแป๊บแป๊บก็จะไปหากินแหละ นะ เขาไม่ได้วางวันเดียวแล้วก็หมดไปเลยนะ ฉะนั้นในตัวยังมีไข่ อ่ะ ตัวที่ติดปีกก่อนก็จะเริ่ม หาที่วางไข่ ถ้าไม่มีที่ชื้นๆในการวางไข่ของเขา เขาก็ไม่วางค่ะ ตรงนี้เราเฝ้าระวังได้ แล้วก็ผักพืชผักอะไรต่างๆ ที่มีในบ่อเก็บออกให้หมดนะฮะ เดี๋ยวเขาจะไปแทงไข่ทิ้ง นะ นี่คือวิธีจัดการในเรื่องของแมลงคละไซส์ แล้วก็เริ่มส่งเสียงร้อง เริ่มที่จะหาที่วางไข่ อันนี้จัดการแบบนี้ สำหรับท่านไหนที่อยากลดคละไซส์ให้ได้น้อยที่สุดก็ทำตามที่นิดบอกนะคะ